เลยลืมเชื่อม
สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับ ทีมงานส.เจริญพัฒนา สายัญพันไร่ครับ เอาสวัสดีสายัญ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs>
เอาวันนี้ก็ แวะมากับทีมงานนี่แหละ
ครับ
เห็นได้ข่าวว่ามีช่องของตัวเองแล้วใช่ไหม
ครับ
ได้กี่คลิปแล้วล่ะ
ยี่ไม่รู้เขาเลยเขาถ่ายยังไงของเขา
ยูเอมากดนี้ไว้หน้าดิหน้าเชื่อมเลยลูกเดี๋ยวพ่อจะไปตัดเหล็กมัน
ได้คลิปสองคลิปหรือเปล่า
อ๋อประมาณ2คลิปนะ
ครับแต่วันนี้ก็ถ่ายอยู่
อ๋อ
นี่ว่าให้มาถ่ายคลิปไม่รู้ไปไหนไม่รู้
ฮะ
<laughs> ทำข้าว
อ๋อมีช่องของตัวเองแล้วอ้าวลุงรวยสวัสดีครับ
ครับครับครับ
โอ้ลุงรวย
เดี๋ยวผมจะไปหาเหล็กมาดามก่อน
นี่ครับ
ไปที่ท่านไอ้พูดให้มาเฮียวิ่งนะ
ทำตะแกรงไหม
ครับ จากดังถึงเลยแต่ว่าเชื่อมมันใบบนจุด
ที่เกี่ยวข้าวเสร็จนี่ผมถอดทำตะแกรงใหม่
หัวมันนะ
อ๋ออันนี้คือเชื่อมตะแกรงใหม่ใช่ไหม
ครับเชื่อมไว้ก่อน มันเป็นของเก่าตะแกรงของเก่า
ตะแกรงร่อนเนาะ
ครับ
ตะแกรงร่อนเป็นตัวเก่าครับ เดี๋ยว
เห็นบ่
เสร็จฤดูกาลนี้ก็จะ
อีกแว่นนะ
ถอดมาทำใหม่แล้วตะแกรงร่อน
ครับทำมายกชุดเลย ตะแกรงกับซีรอกล่าง
ไอ้เธอดูไปหาตัว
ตะแกรงกับซีรอกใช่ไหม
ครับซีรอกตัวล่าง
อ๋อ
มัน ผุแล้ว
เอาเดี๋ยววันนี้ก็
มีเก่าแค่สองที่
ได้ อาจารย์อะไรเนี่ย
<laughs> นะ
ฮะ น้าชื่ออะไร
นาเป๊ก
ฮะ
นาเป๊ก
น้าแป๊ก โอ้เชื่อมเองเลยเหรอ อ๋อพี่น้อง
แต่ก่อนนะแกก็ช่วยพ่อเลยเชื่อ
โอ้เป็นช่างเชื่อมนะครับผม
ทำทุกอย่าง
เชื่อมกลางทุ่งเลยครับผมโอ้โหลมดีมากเลย แม่ไวไฟนะเนี่ย <laughs> อ๋อตะแกรง
ลมดี
มันเป็นส่วนไหนส่วนล่างเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ มันออกอาการตั้งแต่วันนั้นแล้วมั้ง
ครับ
นี่
หารอยแตกจะเจอ
หารอยแตกก่อน เอ้าเขาเชื่อมยังไงเนี่ยใช้ตู้เชื่อมบ่
<laughs>
ฮะ
แบบสองลูก
อู้
โอ้แต่แบตใหม่แรงอันนี้พี่ลวดน้อยๆนี่ละลายดีนะปัดๆเลย
ป๊าดนี่ สายเชื่อมมีเส้นเดียวด้วย นี่ใช่ไหมตู้เชื่อมเนี่ย โอ้โห
อันนี้แบ ตมันเก่าแล้วมันไม่ค่อยแรง ถ้าแบตใหม่แรงปัด
อันนี้พลัง2ตัวเลยใช่ไหมนี่
ครับ
อ๋อเอาจำอยู่ที่ขั้วไหน
เขาบวก
จำขั้วบวก ส่วนขั้วลบมันก็จำกับตัวรถเนาะ
ครับผม
แล้วเชื่อมได้นานไหม
เชื่อม เชื่อมมันก็ได้นานอยู่นะ
ก็แก้ปัญหาได้เนาะ
ครับได้นานอยู่
นี่ครับ
ถ้าเราเชื่อมถ้าเรา
นี่เดี๋ยวมาดูไฟ
อ่อนแล้วก็ติดเครื่อง
เดี๋ยวมาดูไฟ แบตเตอรี่เชื่อมนะครับเฮ้ย เขาทำแบบนี้เองตู้เชื่อมกลางทุ่งเนี่ย โอ้ไฟแรงกันนะยัน
รู้แรงแต่นี่นะ จังหวะไปทำที่แคบๆมันไม่แรง
โอ้ ดีมากเลยแบบนี้ รถเกี่ยวแถวภาคกลางก็ทำอย่างนี้แหละมั้งเนาะ
ครับ เหมือนกัน
แต่อย่าใช้ลวดใหญ่เดี๋ยวแบตระเบิด
อ๋อต้องเป็นลวดเล็กเหรอ
ลวดน้อย ลวดเล็ก
รุ่นนี้ใช่ไหม
ครับ
เบอร์อะไรอ่ะ
2.6
2.6อัน
2.6อ๋อใช้ 2.6 ถึงจะเชื่อมได้ครับ ถ้าใหญ่กว่านี้มันก็
ไฟก็สู้ไม่ได้
ไฟมันเอาไม่ไหวนะครับแต่ว่ามาตรฐานบ้านเราก็ใช้ตัวนี้ใช่เหรอ
ครับ ลวดเล็กธรรมดา
โอ้เขาเชื่อมกันอย่างนี้เองพี่น้อง ช่างเชื่อมมืออาชีพด้วย เดี๋ยวเชื่อมตะแกรงรถนี้เสร็จก็น่าจะเกี่ยวได้ครับ เอาทำไป เอา คิว วันนี้ว่างบ่
ครับ
โอ้ ไม่เห็นถ่ายคลิปอ่ะ
คนดูไม่ค่อยเยอะ
เอา ถ่ายก่อน ถ่ายคลิปลง YouTube ช่องใหม่ช่องอะไรนะ ช่องสายัญ ส.เจริญพัฒนา
ครับ
นี่ฝากกันด้วยครับผม มีช่องแล้ว <coughs>
นี่มันเกี่ยวของแกแล้วตรงนี้เหลือแค่ตรงที่นาลอก
สายัญ อ๋ออันนี้นี่นาลอกใช่ไหมนี่
ครับนาลอก
อ๋อลงนาลอกครับแต่ว่าดินแข็งแล้วก็ไม่น่าจะเป็นไรหรอก
ครับไม่มีน้ำ
โอ้โหโชคดีมากครับผม สายัญนี่ยังไม่ได้แต้มเลยนะรถจมเนี่ย
เย้ นี่เรือนาลอกของลุงในเกให้ไปเกี่ยว
เออ
เสร็จจากนี่อะไรไป
ถ้า <laughs> ให้แต้มไปชนตอยังเพราะฉะนั้น
ชนโตแล้ว
เจอตอแล้ว
ครับ
หนึ่งตอ
ครับ แต่มันไม่ได้โดนหัวจรวดมันโดนข้างล่างข้างล่าง
อืม อ๋อไม่หนักใช่ไหม
ครับไม่หนัก
เออ
ผมคลานเอา <laughs> ผมย่องผมรู้แล้วว่าต้องมีนั่นน่ะผมเลยย่องย่อง
<laughs> อืมไม่ได้วิ่งไวใช่ไหม
ครับ
เออ
ผมเบาเครื่องแล้วก็ย่องหาดูเพราะ
อืม
มันนาป่าเนาะ ดีนะไปลงไอโดนนามีแค่3 โต
อืม อยากเห็นสายัญขึ้นตู้ใหม่เนาะ
<laughs>
ขึ้นช่วงตั้งแต่เนาะ ช่วงล่างขึ้นไปทั้งคันเลยเป็นแบรนด์ของเรา รถคันนี้ครับ
งบเยอะครับ
อืม หมดงบเยอะอยู่ขึ้นตู้เนาะเลทแพงไหมนี่
เพลง
นี่ชุดตู้นี่หมดประมาณกี่แผ่นเนี่ย ที่ซื้อมาเนี่ย ตอนที่ทำอ่ะ
จำไม่ค่อยได้ ครับเป็น10เลยเกิน10อีก
เกิน10แผ่น
ครับ
อืม
ประมาณ85 ไม่พอ
ไอตัวนี้ในกะระยะเองในกะ คำนวณเองเลยใช่ไหมนี่
อันไหนครับ
ไอพวก โครงสร้างของมันอ่ะ
ครับ คำนวณเองวัดเอาตามพวกโครงลูกตู้
อืม
ครับ
อืม
โครงลูกตู้พวกอะไร ตามเลทด้วย
ตามเรท
ครับ
เออ
อย่างหางนี่ก็ตามเลทตูดมันนะ ความกว้างมันแค่120
อ๋อ อืม
ก็เลยเอาความยาวมา120ก็พอดี
อืม
ถ้าเกิดยาวกว่านั้นก็ต้องต่อ
ตัวนี้ตู้กี่ฟุตยัน
ประมาณ
6ไหม
5 ฟุต
หรือว่า 5กว่า
5 ฟุต 8
ฮะ
5 ฟุต 8หรือ 6ประมาณ
อ๋อ
จำไม่ค่อยได้
แต่ก็ประมาณนั้นนะ5 ฟุต 5 ฟุตกว่าๆมั้งเนาะตัวนี้
ไม่เคยวัดฟุตนะ
อืม
วัดแต่เป็นเซน
เช่น
ครับ
อืม
แต่
ไอไอ
มันเบอร์21
ไอเหล็กที่หลุดออกมานี่เหล็กอะไรนะ
มันเป็นตัวบูทคอพี่ไอตัวกั้นข้าวแล้วก็นี่เราเหล็กฉากไปตัดแล้วก็เชื่อมใส่
อ่า อ๋อไอตัว
แปะให้มันจับอย่างนี้นะ
อืมอืม
ที่เราตัดออกเมื่อวานแล้วก็เชื่อมฝั่งหนึ่งแต่อีกฝั่งหนึ่งเราไม่เห็นว่ามันร้าวนี่นะ
อืมมันก็เลยมาเลย
ก็เลยขาด
โอ้โหนี่ถ้าใครวิ่งตามหลังเลยเนาะน็อกเลยนะ
ครับ <laughs> นั่นแหละ
ข้างหลังรถเกี่ยวเนี่ย
ใหญ่เลยเข้าดีเลยเหล็กฉากใหญ่
หลังรถเกี่ยวเนี่ยอันตรายครับผม เด็กๆเด็กๆที่ชอบวิ่งตามกัน
<laughs>
ที่สองก็
แต่ก่อนก็เอาฟางนะพี่เนาะ
วิ่งเอาฟาง
วิ่งรองเอางี้เลยนะ เป้งเดียวก็โดนหัวอะไรไม่เหลือ
เด็กๆวิ่งตามแล้วก็ยูทูบเบอร์เนี่ยก็วิ่งตามกัน <laughs>
<laughs>
เสียวเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราเชื่อมเสร็จใช่ไหมสายัญ
ครับเชื่อมเสร็จแต่ตามจริงมันได้ยินเสียงปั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 งอย่างเงี้ยนะ มาได้ยินเสียงก็เลยมาดูสันนิษฐานว่าเป็นตะแกรงมันหักอย่างนี้นะ
แล้วพ่อก็ไปเอาเหล็กมาเสริมตรงไหน
ครับมาเสริมไอ้ตัวกระดูกข้างหน้า ครับ
เอาโอเคครับผม ได้แวะมา อัปเดตข่าวสารรถเกี่ยว ส.เจริญพัฒนาครับผมพัฒนากันจริงๆเลย พัฒนากันไปเรื่อยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจบครับผมมันเป็นแค่ชิ้นส่วนอะไรสิ้นเปลืองครับที่เราเปลี่ยนอย่างพวกลูกเตะพวกลูกปืนอะไรเนี่ย มันต้องเปลี่ยนรถใช้งานมาหลายปีแล้ว
มันเปลี่ยนไม่ได้
มันไม่ได้อาการ เครื่องพังห้องแตกห้องอะไรเนาะ
ครับ
มันหนัก แต่แบบนี้เราเช็คอะไรเอง ก็ไม่ยากครับ
จุกจิกเฉย
นิดนิดหน่อยก็ ซ่อมแซมกันได้นะครับไม่ต้องแบบ <laughs> เครื่องพังโอ้สิทธิ์เจริญของโชคทวีคูณน่ะ
ๆครับ
ไปชนตอมาน่ะไปหมดเลยอ่ะทั้งคอเลยอ่ะคันหนึ่งอ่ะ ร้าวหมดเลยร้าวเกี่ยวไม่ได้เลยต้องกลับบ้านเลย
กลับบ้าน
ต้องกลับสุพรรณเลย สงสัยขับไวเหมือนกันนะ
กลับไป
ไปหมดเลยเสียศูนย์แล้วทีนี้มันเป็นเลดด้วย
อืม
ทุกปากเป็นเลด
ครับ
มันไม่ใช่เหมือนเหล็กนะมันจะลนไฟตีจะได้
<laughs>
<laughs>
อืมอันตราย
เอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันครับผมคลิปนี้ก็ได้เช็ครถไปก่อนนะครับเอาบ๊ายบาย เอาขอบคุณน้องมาก
ครับ